ไม่ว่า flux จะหมด craft ของไม่ได้ ซื้อของไม่ทัน ฟาร์มเท่าไหร่ก็หาไม่ทันเวลา เราขอแนะนำร้าน Trove Item Mall Thailand มี flux และไอเทมต่างๆมากมายให้คุณเลือกสรรในราคาเป็นกันเอง สามารถโอนเงินได้ผ่านทาง True Wallet บัญชีธนาคารกสิกรไทย หรือพร้อมเพย์ราคาคุ้มค่าเพียงแค่กองละ 5 บาทเท่านั้น สวัสดีครับผมพบกับ The TV สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิป เควส Mount Parade 2019 นะครับผมก็ไม่ใช่เมาส์ที่ไว้ให้คลิกๆนะเมาส์ที่เป็น ยานพาหนะ นะครับคลิปนี้นะครับ เควสนี้ก็จะมีทั้งหมด แปด ไม่ใช่8ดิ6 เควส ก็สำหรับใครที่ เควสไม่โชว์สามารถกด I แล้วก็ไปที่โหมดอีเวนต์แล้วก็ติ๊กให้มันโชว์ได้นะครับ โดยเรามาเริ่มกันที่ เควสแรก เควสแรกผมก็ทำไปแล้วนะครับ หน่อยหนึ่งนะครับ ไม่ได้หน่อยเยอะเลยนะครับ ก็คือให้เรานั้น เคลียร์ดัน3ดาวนะครับ25ดัน จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นดันก็ได้ แค่เป็นบอส ที่ อยู่ในระดับ3ดาวก็นับแล้วนะครับ ก็ Shadow Tower ก็ได้นะครับผม หรือจะเป็น บอสย่อยในดัน5ดาวก็ได้นะครับผมซึ่ง ไอ้3ดาวที่ว่านี้เป็นยังไงนะครับ ผมจะกด map ให้ดูนะครับ ก็จะเป็น dungeon แบบนี้นะครับผม แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งก็จะ ในดันนี้ก็จะมีบอส1ดาวหรือ skull 2ตัวนะครับผมแล้วก็บอสใหญ่ก็คือ3ดาว1ตัวนะคือให้เราฆ่าบอสใหญ่นะครับผมแล้วก็จะมีอีกดันหนึ่งที่ผมแนะนำมากเลยก็คือดัน5ดาวนะครับ เดี๋ยวผมหากลุ่มคนก่อนนะครับ นี่ครับดัน5ดาวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งในดัน5ดาวก็จะมี เรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น ตัวย่อยนะครับผม พวกบอสย่อยไม่ว่าจะเป็นบอสย่อยแล้วก็หรือ skull นะครับ ประมาณ3ตัวนะครับ แล้วก็บอสใหญ่ที่เป็น3ดาวอีก2ตัวนะครับผม ก็เดี๋ยวผม ขึ้นไปดีกว่านะครับ ก็สำหรับดันที่ผมจะเคลียร์ในคลิปนี้ใน เควสนี้นะก็จะเป็นดัน5ดาวนะครับผมซึ่งจะเป็นแบบนี้นะผมเป็นปราสาทใหญ่ ส่วนอันเล็กก็คือเป็นดัน1ดาวนะครับ อันนี้เป็นดัน5ดาว ซึ่งในนั้นก็จะที่ผมบอกไปก็คือมีบอส3ดาว2ตัว แล้วก็บอสเล็ก อีก3ตัวนะครับผมแน่นอนว่าแสดงว่าเราเคลียร์ดันใหญ่ดัน5ดาว1ดันนะครับ เราก็จะ นับได้2ตัวเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถ้าเราเจอ5ดาว ถ้าเรามีน้ำใจหน่อยก็จะพิมพ์บอกว่ามีแบบ5ดาวอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับผม เราก็จะอินไว้คนมา แบบ สมัยนี้รู้สึกเขาจะ ใช้แทนอินไว้ด้วยคำว่า x นะครับผมแต่จากสภาพตอนนี้คงจะไม่มีนะครับไม่เป็นไรนะครับ นะครับ ก็จะมี Dark Heart อยู่ตรงนี้นะครับผมก็เคลียร์ไปเลยแล้วกันนะครับสังเกตว่าจะตรงบริเวณขวาของจอก็จะมีบอสนะครับ3ดาวเห็นไหมนะครับ แล้วก็จะมีบอส1ดาวที่เป็น skull นะครับ ผมก็เคลียร์ไปเรื่อยๆนะค่อยๆไป นี่ก็1ดาวแล้ว แค่ด้านนี้ผมก็น่าจะจบ quest อะสำหรับของรางวัลของ quest หนึ่งก็คือ Super Mount Set นะครับก็คือเป็นตัวสุ่มปลดล็อก ตัวสัตว์ขี่ที่เรายังไม่เคย craft นะพวกสัตว์ขี่ประเภท Horseman นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ้าวผิดห้อง ไม่เป็นไร นี่ดัน3บอส3ดาวนะครับก็จะเป็นบอสอย่างนี้นะครับ นี่เลย นะครับก็ไปแล้ว1ตัวนะครับ อีก1ตัวก็เคลียร์ไปแล้วนะครับก็ ผมก็เคลียร์ให้จบดัน3ดาวแล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็น quest ที่2เนี่ยนะครับก็คือให้เรานั้นไป เช็คที่เมาส์ Taming Bench นะครับผม ก็โดยการไปเปิดโต๊ะ craft อันอย่างว่านะครับซึ่ง สำหรับใครที่ยังไม่มีไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ก็ นานนิดนึงนะครับ ผมก็จะพาไป craft ที่บ้านเลยแล้วกันนะครับ จะได้สะดวกดีนะครับ สำหรับเมาส์ Taming Bench นะครับ ไม่รู้สะกดถูกเปล่านะครับ ก็น่าจะอยู่ในหมวดไหนวะนี่โต๊ะ Builder ครับ Crafting Bench Crafting Bench นะครับ ก็จะอยู่ในหมวดแรกเลยนะครับนี่ฮะ Mount Taming Bench นะครับสามารถที่จะ craft โดยใช้ flux 100นะครับ gem 50 10 feet 10นะครับก็หาได้โดยการปลูกนะจ๊ะนะแล้วก็เก็บเกี่ยว เดี๋ยวรู้สึกว่าช่องเก็บของผมจะเต็มเดี๋ยวขอโละออกก่อนนะครับ พวกบล็อกนี่เยอะไปหมดเลยนะครับ ผมก็ craft แล้วกันนะครับ นี่ครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวางนะครับ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยไอ้พวกสัตว์ขี่ทั้งหลายที่เป็น talisman จะอยู่ในหมวดโต๊ะนี้นะครับ แต่ตอนนี้มันย้ายมาอยู่ในโต๊ะต่างหากเลยนะเพราะมันเยอะนะครับเมื่อกดนะครับก็จะเคลียร์ quest แล้วได้เคลียร์ chest 10 กล่องนะครับผมก็จะเข้าสู่ quest ที่3นะครับ ให้เก็บ Sunlight Bulb 100 นะครับ สำหรับ Sunlight Bulb นี้อาจจะงงว่าอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวก่อนที่ผมจะพูดถึง quest ที่ 3 ผมจะอธิบายถึงMount Taming Bench นะครับ ก็จะเป็นที่ craft ของสัตว์ขี่ที่ใช้พวก talisman หรือไม่ใช้อาจจะใช้ Steed Feed ก็ได้นะครับอย่างเช่นโหมดแรกๆเนี่ยไอ้โหมด basic เนี่ยจะไม่ใช้ talisman นะครับ แล้วคอกี้เนี่ยนะพอเริ่มโหมดนี้จะใช้ตัว talisman นะครับ1อันต่อ1ตัวนะครับ เนี่ยเห็นไหมก็จะมีแต่ละตัวนะครับ ซึ่งการหาคือจะต้อง drop นะครับ หรือจะซื้อก็ได้นะครับ ซื้อผ่านตลาดก็ได้ นะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ โดยสำหรับการเก็บ Sunlight Bulb หรือต้นทานตะวันโดยไปที่ Uber ใด ๆ ก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมก็ไม่แคร์นะว่าจะไปที่ไหนนะครับ แต่ รู้สึกว่าที่ U8 U9 นี่จะไม่ค่อยเจอ biome ที่มี sunlight ให้เก็บเกี่ยวสักเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมจะลองไปที่ Desert Frontier แล้วกันนะครับเผื่อจะมีนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้ก็จะมี ดันทานตะวันแบบใหม่ให้เราเก็บด้วยนะครับ ผมก็ไม่ได้ไป Uber ธรรมดานานๆมานานแล้วนะครับ ปกติผมก็จะไป ที่ Geo Top Site นะครับ สังเกตว่ากด M นะคุณจะเห็น biome สีนี้นะครับ ที่เป็นรูปทานตะวันนะครับ ไม่รู้เห็นชัดป่ะนะเนี่ยที่เป็นรูปทานตะวันนี้นะครับ ก็ให้ไปที่บริเวณนั้นนะครับผม ไปหาต้นทานตะวัน ดันทานตะวันนะครับ ซึ่งผมไม่รู้จะตัดดีไหมแต่ไม่ตัดดีกว่านะครับ ก็กว่าจะหาเวลามาทำคลิป ทำ quest นี้ได้นะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะยากอยู่พอสมควรนะครับ ก็ไหนๆก็แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ 15 นะครับวันสุดท้ายของสงกรานต์นะครับสังเกตว่านี่ครับ ต้นทานตะวันนะครับ ก็จะอยู่ตามดันนะครับ โดยการเก็บก็สามารถทำได้ 2-3 วิธีก็คือจะระเบิดจะอะไรก็แล้วแต่นะ หรือจะฟันมันก็ได้นะครับ โจมตีแต่มันหรือจะวิ่งขี่สัตว์ขี่แล้วก็ทับเอาก็ได้นะครับ ซึ่งให้เก็บทั้งหมด100ต้นนะครับผมก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะสำหรับผมนะ ถ้าพันต้นนี่ถือว่าเยอะนะครับ ก็จะมีทานตะวันอยู่ใต้ดิน มันก็แล้วแต่ต้นนะ บางต้นก็จะไม่มีช่องให้ลงไปนะครับ ปาระเบิดไปเลยนะครับ เสียเวลาครับเก็บด้านล่าง มันไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมก็เก็บได้ครึ่งทางแล้วนะครับ ประมาณ50ต้นนะครับ 70เนี่ยเก็บง่ายๆเลยนะ quest นี้นะครับ quest นี้ quest ที่3ใช่ไหม มีทั้งหมด6 quest ก็ครึ่งทางแล้วนี่หว่า ก็สบายๆนะของรางวัลของ quest นี้คือBuilder Superior Focus นะครับเป็นอุปกรณ์อัปเกรดAugment Gem นะครับ เรียบร้อยนะครับ quest นี้นะครับ ก็ quest ต่อไปอะไรเอ่ย quest ต่อไปก็คือให้เคลียร์ดัน3ดาวเพิ่มอีก25ดันนะครับผมก็ ยาวๆไปนะครับสำหรับของรางวัลก็คือ25 Crystalline Core นะครับเอาไว้ อัปเกรด item คริสตัลนะครับ ซึ่งสามารถเคลียร์ที่ใบที่ Uber เดิมต่อได้นะครับผมโดยหาดันแบบนี้ซึ่งเสียเวลามากผมคิดว่าผมไปเคลียร์ดัน5ดาวอย่างเดิมจะดีกว่า นะครับโอเคก็เดี๋ยวกลับมานะครับ ก็เหลือดันสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ จะจบ quest ผมบอกเลยว่า quest ไอ้ quest เคลียร์ดันนี่เป็น quest ที่แบบ เสียเวลาชีวิตจริงๆเลยนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็นานๆทีจะมี quest ให้ทำนะครับอย่าไปซีเรียสนะครับ ตอนนี้ผมเจอคน วิ่งดันนี่แบบไม่รู้ว่าหาไอ้ท่าไหนนะแป๊บเดียวเจอแป๊บเดียวเจอ แต่ก็ถือว่าเป็นโชคดีสำหรับผมนะครับ ก็จะได้ประหยัดเวลานะครับ ก็ quest เคลียร์แล้วนะผม quest ต่อไปนะผมก็คือให้หากล่อง Chaos Chest นะผม โดยการหาจากการ drop นะครับ drop โดยการเคลียร์ดันนะครับผมไม่ใช่จากการเปิดกล่องหรือว่าซื้อใดๆนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้าได้จากไอตัว tome นี่จะนับหรือเปล่านะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็หาต่อไปนะครับ โอเค ก็ของรางวัลของ quest ที่5นี้ก็คือFog Fragment 30 อันนะครับ ก็ผมก็จะหาอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ สำหรับ quest สุดท้ายนะครับผมก็จาก quest ที่แล้วที่ให้หากล่อง Chaos Chest จาก การ drop เคลียร์ดันนะผมก็อยากจะแนะนำถ้าเป็น Shadow Tower ก็จะโอเคหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรอันนี้ก็แล้วแต่ตามสะดวกนะครับ ซึ่งผมก็กว่าจะ drop ได้ครบนี่ก็นานพอสมควรนะครับของรางวัลก็จะเป็น Fog Fragment ใช่ไหมสำหรับ quest สุดท้ายนี้นะครับผมก็จะเป็น quest ที่ให้เรานั้นเคลียร์ดัน5ดาวซึ่ง quest นี้นะครับเราจำเป็นที่จะต้องไป Geo Top Site นะครับ ตั้งแต่ Uber 8เป็นต้นไปโดยจะต้องมี power rank อยู่ที่ 5,000 ขึ้นไปฉะนั้นใครที่ยังไม่ถึง 5,000 ก็จะทำ quest นี้ลำบากพอสมควรนะครับ ก็ นะ ก็ผมก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับ Geo Top Side ไปแล้วนะก็ไปดูกันได้นะครับซึ่งจะเป็น ส่วนใหญ่ซึ่งที่สอนจริงๆจะเป็นคลิป quest Geo Top Side นะครับที่จะพาเราไปลง Uber ต่างๆอะไรแบบนี้นะ ก็โอเคนะครับมาเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับ quest นี้คือให้เรานั้นเคลียร์ดัน5ดาวซึ่งดัน5ดาวก็จะอยู่ นะอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นี้คือ Geo Top Side นะครับ ตั้งแต่ U8 ถึง U10 เอาที่สะดวกนะครับถ้าเราเข้า U10 ได้เคลียร์สบายๆก็ไป U10 แต่ถ้าไม่ไหวก็ U8 U9 ลดหลั่นกันไปนะครับของรางวัลก็จะเป็นลอริคอกี้นะครับผมก็ไม่รู้เป็นรูปร่างเป็นไงซึ่งผมก็เคลียร์ไปแล้ว9ดันนะครับผม quest นี้ให้เคลียร์ทั้งหมด10ดันนะครับโดยที่ผมจะไป Uber 10นะครับ เอาไม่ไป เน็ตไม่ไปเมื่อเรามาที่ Geo Top Side กด M ดูจะเห็นว่าจะมีดัน5ดาวจะเป็นรูปร่างอย่างที่นี้นะฮะ เนี่ยเห็นไหมครับซึ่งผมไปปิดทาง <laughs> ซึ่งก็มีคนเคลียร์อยู่แต่ถามว่าเราถ้าเราเข้าเขตดันแล้วดันเคลียร์ quest จะนับไหมคำตอบก็คือนับนะครับผมซึ่งผมจะทันไม่เอ่ยนะครับ ซึ่งโดยการเคลียร์ดัน5ดาวคือคุณต้องฆ่าบอสทุกชนิดให้ตายนะครับอย่างเช่นอันนี้เหลือตัวสุดท้ายแล้วจะเป็นสกาวนะครับ ก็โอเคก็แป๊บเดียวก็จะจบ quest แล้วนะครับแต่เหตุผลที่ผมแป๊บเดียวนี่ก็คือผมเคลียร์ไปก่อนหน้านี้แล้วนะตอนนี้ก็เคลียร์ quest ไปแล้วนะครับก็ทวนอีกทีนึงนะครับสำหรับ การเคลียร์ดัน5ดาวนะครับก็คือมันจะ เมื่อเข้ามาในนี้นะครับผมกด M ดูอ้าวกด M ไม่ไปวะ กด M นะครับมันก็จะมีดันเล็กแบบนี้นะแล้วก็เป็นดันใหญ่แบบนี้ซึ่งดันใหญ่มันจะมีดันอีกดันใหญ่แบบเรียบๆก็จะเป็น3ดาวส่วนดันใหญ่ที่แบบมีลายสีทองๆเนี่ยอย่างเช่นดันนี้จะเป็น3ดาวแต่ถ้าดันแบบที่มันมีลวดลายเพิ่มขึ้นมาเป็นประตูสีแดงๆอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็มีธงเหลืองๆแทรก ก็จะเป็นดัน5ดาวนะครับซึ่ง ดัน5ดาวจะมีบอสอยู่5ชนิดนะครับ5ตัวนะครับเป็นสเกล3ตัวแล้วก็บอสใหญ่2ตัวก็ประมาณนั้นนะครับโดยที่เราจะต้องเคลียร์ให้ครบตามเวลาที่กำหนดนะครับ แล้วก็เคลียร์ฆ่าให้หมดทุกตัวนะครับก็จะเคลียร์ดัน5ดาวไปซึ่งต้องทำอย่างนี้ทั้งหมด10ดันนะครับ โอเคนะก็ทวนแล้วนะ ของรางวัลนะครับหลังจากเคลียร์ดัน5ดาวก็จะให้พวกกล่องเลเซอร์นะแบบนี้นะครับแต่ quest เมื่อกี้นี้คือจะให้ สัตว์ขี่นะครับ โอเคนะครับ ไหนลองดูดิมันเป็นยังไงนะครับ ที่ในช่องเก็บของไม่พอเดี๋ยวขอ respawn แป๊บหนึ่ง respawn ไปถลุงของนะครับ โอเคนะครับผมก็จะรับมันหมดเลย นะครับ ดูซิว่ามันจะอยู่ตรงไหนนี่ก็จะเป็นเมาส์นะครับเพมบ็อก แบบยาว อยากรู้เป็นยังไงเหมือนกันนะครับน่าจะเป็น รู้จักคำภาษาอังกฤษที่เขียนว่าโรนี่น่าจะแปลว่ากลิ้งนะ มีความเร็ว 90 movement speed ผมก็จะกดเลยนะครับ ดูซิว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะครับ ก็อย่างที่คิดเลยนะครับคำว่าโรนี่แปลว่ากลิ้งนะครับฉะนั้นหมา <laughs> ไอ้นี่ก็จะเป็นหมากลิ้งอยู่ที่พื้นโอ้ทำซะเสียหมดเลยนะครับผม รู้สึกไม่ค่อยชอบอย่างนี้ <laughs> เหมือนเป็นการทรมานสัตว์นะครับ ไอตัวด้านล่างนี่ก็คือหมานะครับ <laughs> เอามากลิ้งโอ้โหนะครับก็เอาเป็นว่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปเควสนี้ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับ ก็คงจะพอเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมบ๊ายบาย เอาหมามากิ้งโอ้ทรมานสัตว์นะเนี่ย